Fortuner เจ้าตลาดหล่นมาเป็นอันดับสองเรียบร้อยแล้ว Fortuner เจ้าตลาดหล่นมาเป็นอันดับสองเรียบร้อยแล้ว หลังสรุปยอดขายรถ พี พี วี ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยอดขายอันดับหนึ่งคือ Isuzu Mu X จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า คัน ตามมาติดๆกับเจ้าตลาดอย่าง Toyota Fortuner จำนวน หนึ่งพันหกสิบแปด คัน อันดับสามเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วสำหรับ Ford Everest จำนวน เจ็ดร้อยสี่ คัน อันดับสี่ Mitsubishi Pajero Sport จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คัน อันดับห้า Nissan Terra จำนวน สี่สิบสาม คัน และอันดับสุดท้ายน้องใหม่ในตลาดอย่างแทง ห้าร้อย จำนวน แปด คัน ตลาดในกลุ่ม พี พี วี ถือว่าดูเดือดพอสมควรโดยยอดขายรวมกันอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสิบ คัน เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลาดรถ พี พี วี ในประเทศไทยมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากความต้องการของผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้นสำหรับรถยนต์ที่มีความจุสูงและความสะดวกสบายในการเดินทาง รถยนต์ประเภทนี้เหมาะสำหรับครอบครัวและการเดินทางไกล คาดว่าตลาดรถ พี พี วี ในประเทศไทยจะยังคงเติบโตต่อเนื่อง เนื่องจากความต้องการที่เพิ่มขึ้นและการเปิดตัวรุ่นใหม่ๆ จากผู้ผลิตรถยนต์ อย่างไรก็ตามการแข่งขันในตลาดนี้ก็มีความเข้มข้น ผู้ผลิตต้องพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคอย่างต่อเนื่อง และต้องมาติดตามกันดูว่า Fortuner จะแย่งชิงอันดับหนึ่งกลับมาได้หรือไม่ คุณคิดว่าเป็นไปได้ไหมคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับ